หนังสือเล่มนี้ไม่ค่อยมีสีสัน มากมายนะคะแต่หนังสือเล่มนี้มีความลึก มิติลึกในทางด้านปัญญา ฉันทลักษณ์ตอนแรกเนี่ยมันสะกดว่าฉันทรักษ์คือ งานภาษาไทยที่มีรูปแบบนะคะที่มีการกำหนดรูปแบบ เราก็ใครจะเข้าใจนะคือเราเนี่ยเป็นคนที่บ้าเข้าใจคนเดียวไงเราจะตั้งชื่อว่าอะไรที่มันเป็นคำพ้องรูป เราก็เลยไปคิดถึงคำว่าฉันทะซึ่งมาจาก อิทธิบาทสี่นะคะฉันทะก็คือความรักที่เราจะทำลงไป วิริยะก็คือความเพียรพยายามในการทำหนังสือเล่มหนึ่งจิตตะก็คือ หัวใจในการที่เราจะตั้งมั่นทำส่วนวิมังสาก็คือสมาธิในการทำงานเพื่อที่ให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ทำหนังสือเล่มนี้ชื่อ เสถียรธรรมคำฉันทะคือความรักแล้วก็รักเนี่ยค่ะฉันทะรักแล้วก็เราก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยรักและคำเนี่ยภาษาเหนือแปลว่าทอง ด้วยใช่ไหมคะและแปลว่าคำพูดด้วยมันจึงมีความหมายมากมาย งานฉันทลักษณ์เนี่ยมันเป็นงานที่สามารถเยียวยาได้แต่ถ้าเราได้ทอดทำนองออกไปหรือขับลำนำออกไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้เข้าไปถึงสมองในช่วงของแอกซอนและนิวรอนซึ่งแอกซอนจะทำหน้าที่เก็บแล้วก็นิวรอนก็จะกระจายไปสู่สัดส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เซลล์ในร่างกายจำแต่สิ่งดีเนี่ยนะคะซึ่งก็จะสามารถที่จะไปช่วยเกี่ยวกับโรค hyper นะคะ hyper แล้วก็โรคอัลไซเมอร์นะคะและโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้านี่มาอันดับหนึ่ง
ธาตุลมหรือมวลสารผ่านไร้รูป แวบวาบวูบบูไหวได้ลมคม หายใจ เข้าออกบอกตรอง
ภาษาในเล่มนี้มันค่อนข้างจะยากอ่ะก็เลยไปปรึกษาครูเพลงค่ะครูดนตรีแล้วก็ใช้เวลาทำดนตรีนะคะ1 เดือนเพื่อที่ว่ามันจะเข้ากับคำเวลาคนร้องเนี่ยมันจะคำเนี่ยมันจะเข้าไปในปาก พอดีอ่ะเพราะว่าภาษาโบราณเนี่ยมันก็จะเข้ายากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำตั้งแต่ การท่องทำนองเสนาะเรื่อยมาจนกระทั่งมีเรเก้นะคะมีแรปนะคะมีฮิปฮอป มี ป๊อปมีแจ๊สมีอะไรสารพัดละเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเราก็เอาใส่เข้าไปใน40บทเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงจะสมบูรณ์ทั้ง ภาพที่สวยงามที่สุดของเสถียรธรรมสถานนะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะจนกระทั่งมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คือชีวิตของท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุดที่ผ่านมาตั้ง40พรรษา เราต้องศรัทธาแล้วก็เชื่อในสิ่งนั้นมากๆเลยเราถึงจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จแล้วก็ เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเราเอามา present เนี่ยคนที่เห็นงานของเราเขารู้สึกปิติคุณเคยเห็นใครที่ปิติและแม่ชีสันสนีท่านดีใจอ่ะ ท่านดีใจแล้วมันก็เหมือนเยียวยาและท่านก็หันมาบอกว่ามันเป็นโอสถทิพย์เลยนะเรารู้สึกว่าน้ำตาเราจะไหลแล้วขนลุกอะค่ะขนลุกแล้วมันก็มีปาฏิหาริย์มากมายที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่ทำอะ
ถ้าสิ่งที่กำลังจะนำเสนอเป็นการแสดงธรรมในเทคนิคและวิธีการของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
คุณแม่ก็คิดว่าการบรรลุธรรมของคนยุคเราก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่นี่เป็นบ้าน
ค่ะ
บ้าน เรา
ค่ะ คุณมีสิ่งที่ดีงามที่สุดเกิดขึ้นในสยามประเทศนี้แล้วคุณจะต้องมีวันดีวันหนึ่งที่คุณได้ฟังเสียงเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นเสียงที่เรากลั่นออกมาจากหัวใจของเราทั้งทีมงานทั้งหมดแม้กระทั่งคนที่เข้ามาในเสถียรธรรมสถานเนี่ยเมื่อได้ทำแล้วเราก็จะยกบุญกุศลทั้งหมดเนี่ยให้กับพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ให้กับมนุษย์ทุกคนที่พระอริยตารามหาโพธิสัตว์เนี่ยทรงฉุดช่วยหนังสือเล่มนี้ยากที่สุดค่ะยากอย่างไร ฉันก็จะทำให้สำเร็จ และอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาหลอมหัวใจมาหล่อพระอารยตาราโพธิสัตว์เพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะคะที่ดิฉันทำและทีมงานทำทั้งหมดเนี่ยจะขอถวายให้กับพระอารยตาราโพธิสัตว์เพื่อหล่อให้พระองค์ท่านให้เป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นที่พึ่งทางใจสิ่งที่บริสุทธิ์มาจากจิตบริสุทธิ์เนี่ยหายากมากหายากมากจริงๆดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่บริสุทธิ์ที่สุดที่เกิดขึ้นในโลกที่มาฉุดช่วยผู้คนเนี่ย เรามาช่วยกันหลอมท่าน ความสุขอ่ะมันมีอยู่ทุกคนทุกแห่งนะมันมีอยู่เล็กๆในใจเรานี่แหละจะไปแสวงหาอะไรยิ่งเราแสวงหาความสุขเรายิ่งทุกข์พอเรามาทำงานตรงนี้เรารู้สึกเลยว่ามันอาบไล้จิตวิญญาณเราตลอดเวลาเราเลยรู้เลยว่ามนุษย์เกิดมาไม่จำเป็นต้องได้รางวัลใดๆเนี่ยเพราะว่าเราให้รางวัลกับตัวเราตลอดเวลามันมีบางอย่างที่บอกว่า ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน